เรื่องแรกนะคะ ขอสรุปเรื่องการ Switch LTF ไป TESGX เพราะอะไร เพราะว่า สามสิบ มิถุนายนนี้คือวันสุดท้ายที่คุณจะสวิตช์ได้ละ หลายคนก็ยังลังเลว่าเอายังไงดี คุณควร Switch LTF ไป TESGX เป็น checklist สามข้อ คุณต้องไม่เหลือ LTF เกิน ห้าแสน เพราะว่า ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด ห้าแสน บาทนะคะ ปีนี้ สามแสน ปีถัดไป ห้าหมื่น ห้าหมื่น ไปอีก สี่ ปี รวม แม็กซิมัม ห้าแสน บาท ถ้าเกิดคุณเหลือเยอะเกิน เช่นบางคนเหลือเป็นล้านเลย ผลปรากฏ คุณไม่สามารถสวิตช์แค่ ห้าแสน มาได้ คุณต้องสวิตช์ทั้งก้อน ทีนี้มันเลยดูไม่คุ้มแล้ว เพราะอะไร คุณเหลือล้านหนึ่ง คุณสวิตช์มาทั้งก้อน คุณต้องแช่ไว้ ห้า ปี ห้ามถอน ห้ามขายออก แต่คุณลดหย่อนได้แค่ ห้าแสน นะคะ อันนี้ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนยังลังเลสงสัย คุณเช็ค แต่ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย มีประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น อย่างเงี้ย เฮ้ย อันนี้ก็พอลุ้นนะ มันเกินมานิดเดียวเอง คุณควรมีฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เหตุผลเพราะว่า TESGX เนี่ย ต้องลงในหุ้นไทย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเอาจริงๆอ่ะ หุ้นไทยตอนนี้ทุกคนก็เริ่มไม่มั่นใจละ คือไม่รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นอ่ะ ฐานภาษีคุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถึงจะพอคุ้ม ยี่สิบห้า ดีเลย สามสิบ ดีเลย สามสิบห้า ดีเลยนะคะ ข้อที่สามค่ะ คุณต้องไม่ใช้เงินนี้ตลอดระยะเวลา ห้า ปีค่ะ เพราะทันทีที่คุณสวิตช์ไปแล้วเนี่ย มันจะค้างอยู่ในนั้นอ่ะ ห้า ปีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องไม่ใช้เงินนี้เลยตลอดระยะเวลา ห้า ปี ถ้าเกิดคุณไม่ได้เข้าทั้งสามข้อไม่เหมาะ เช่น คุณมีไม่เกิน ห้าแสน แต่คุณต้องใช้เงินภายใน ห้า ปี ไม่เข้าแล้ว คุณมีฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป คุณไม่ต้องใช้เงินใน ห้า ปี คุณเหลือล้านห้าอย่างเงี้ย ไม่เข้าแล้ว ถ้าเกิดใครยังลังเลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เอา สาม checklist นี้ ไปใช้ในการเช็คตัวคุณ ถ้าคุณเข้าทั้ง สาม เงื่อนไข คุณเหมาะที่จะ Switch LTF มา TESGX แต่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าทั้ง สาม เงื่อนไข ไม่เหมาะค่ะ ไม่อยากพลาดความรู้การเงินดีๆ อย่าลืมกดติดตามเพจไว้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ หากมีคำถาม คอมเมนต์ไว้นะคะ